เอาดูสิ กระสดตัวอยู่มันละตาย หมานบ่ เฮ็ดดักไว้หม่องนี้น้อยหนึ่ง เพราะย้านมันเข้าหนองสา ว่ามันจะมีไหม ได้ไหม ปลาอะไร ปลาดุก ปลาดุกน้อย ปลาดุกมาเบือนเป็นแท้ๆ จักโต ปลาดุกสองโต เกือบมันบืนเข้าสาบ่ได้นี่ ย่านปลาค่อแล้วบืนเข้าสา ไปกินปลาน้อยไม่ได้ ลี่นี่จ้า บาดนี้ ข้าวก็งามคัก ไม่มีสักตัว ปลาค่อได้กี่ตัว จับเอา มาเบิ่งลี่นี่กันจ้า ว่าหมานบ่ แทนแทนแทน ไม่มีปลาอะไรเลย ดูก่อนแป๊บหนึ่ง น้อยกับปลาค่อปลาดุก ได้บ่เยอะ มื้อนี้บ่หมานเลย
เอ้ย
มื้อนี้บ่หมาน ปลาบ่หลาย เบิดล่ะ
<coughs> ได้ไป
มันน้ำฝนตกคราวเดียว นี่อะไร แต่อีปู
มาดูไอ้นี่
มาดูไอ้นี่ ปลาค่อกับปลาดุก เข่ง เปิดบ่ได้
พอได้ออม พอได้ป่น
นาข้าวก็งามพะโล้ บรรยากาศ เหมือนภูเขาเลย จักหน่อยข้าวสุกนี่สิเหมือนภูเขาเลย เลยมาแวะให้อาหารกบอาหารปลาจ้ะพี่น้อง แวะให้อาหารกบ กบก็มีตัวบักเอฟ ปลาดุกเห็นคนมาขยายพื้นที่ไว้ท่าแล้ว อาหารมาแล้ว ปลาดุกบอก โอ้ เบิ่ง แกสวดๆ พันกว่าตัวมารอดเบิด <laughs> โอ้ มาแล้วเจ้าปลา เจ้าปลา เอาสายบัวให้หน่อยสิ มาเร็วๆ อู้ มันคือหน่อยลง ปลาใหญ่กินมันบ่
มาใหม่น้ำขุ่น มันจะซ้ำนี่ตัว
มันถ่ากินอยู่นี่ก็โยนให้มันได้ตีนี่
เออ มันก็ไหลมาอยู่
บาเทื่อนก็เอาเบ็ดมาซิด กินไปละ เกลือกบ กบก็ใหญ่เบิดล่ะ
อาหารคือเบิดเลยดิ อย่ามองหน้า
<laughs> ตัวใหญ่ๆ สิกินเธอได้
มาเล่นเลย มา โบะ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  โดดกัดเลย
ไม่
โบะโบะโบะ เออ
สองกระชังกบ กบสองกระชัง ทอด ลอกหนังทอดกระเทียมผู้ใด เลี้ยงเบิ่นว่าผู้อื่นว่าบ่กล้ากินได้ ข่อยอ่านกินเบิด <laughs> บายบาย กลับบ้านได้ วุ้นอยากได้บอก ได้ดอกบัว อยากได้ก้านมัน บ่แม่นอยากดอกมัน อย่าถีบลงไปเอาเด้อ <laughs> กลับบ้านจ้า อ่อมปลาดุกนาจ้า เมนูซุมื้อนี้มีแต่ปลากับปลาเด้อ อ่อมปลาเมื่อเอาดอกแคค่ะ อ่อมปลาใส่ดอกแค อาหารนำฮั้วนำสวน พร้อมรับประทานจ้า